7ที่นั่งอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ราคาประหยัดที่สุดเลยก็คือตัวนี้เลยเจ้า Toyota Hilux Sport Rider นะคะ เป็นรุ่นพี่ของ Fortuner นั่นเอง เป็นพ่อเขานะเกิดก่อนนะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถที่ลูกค้าเอามาแลกกับน้องมินนะเจ้าเปิ้ลเอามาแลกกับตัว มิตซูบิชิไททันไปเนาะคือดูโดยรวมทั่วไปทั้งคันก่อน คันนี้นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ เก็บสีให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญทำความสะอาดภายในฮื้อตอย มันเหมาะมาเหมาะมันงามมางามเดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยนะเจ้านี่ฮะดูสิภายในนะคะ ที่ลูกค้าจะพบถึงความแตกต่างที่มันแตกต่างจากไปซื้อรถต่ำบ้านต่ำช่องเนาะนี่คือตรงนี้ค่ะ เราทำความสะอาดให้ลูกค้าหมดแล้วซักเบาะซักพรมให้แล้วนะ ตัวนี้นะเจ้าเนาะเปิดให้พอตังหลังนี่ตังหลังเขาก็เพียวฮื้อแล้วนะเจ้าเขาซักฮื้อแล้วนะคะทำความสะอาดฮื้อแล้วเรียบร้อยนะเจ้า ตึงภายนอกภายในทำความสะอาดเก็บให้พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้เพียง 120,000 บาทเท่านั้นนะคะเนาะนี่ทางหน้านะเจ้านี่ ดูสิ ดูพร้อมซะก่อนนะคะ ปังไม่ไหว คือเป็นรถที่ถึงจะปีแก่แต่ก็ถือว่าถ้าเป็นคนกับพอดูแลตัวเก่าได้ดีมากจัดเหมาะนะเจ้าเป็นคนก็คือไม่ยิงก็ยังหุ่นดีอยู่อ่ะ รถปี 42 นะคะหรือปี 1999 สภาพโดยรวมทั่วไปทั้งคันคือเหมาะขนาดเลยช่องแอร์ครบไม่มีหักเลยนะดูสิ เห็นไหม ครบทุกอย่างทุกจุดนะคะ เกียร์ธรรมดา นี่ เครื่องยนต์ดีเซลสตาร์ทติดชึ่งเลยนะเจ้านี่เลยนะคะ นี่ นะเบาะก็สะอาดแล้วทำความสะอาดให้หมดพร้อมใช้งานนะคะมันมีต่ำมันมีจนนะเจ้าเดี๋ยวเปิดให้พอตั้งหน้าอย่างกำดูข้างหน้านะ เปิดให้ดูเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่แบบว่า มีชื่อเสียงที่สุดเครื่อง 5L ที่ ทนทานนะคะเขามีชื่อเสียงด้านเรื่องความทนทานของรถนะ รุ่นนี้คือทนมากนะคะ นี่เลยเปิดดู นี่นะคะนี่เลยดูสิ นะ ดูสิเห็นไหมทนมากนี่เพจของ Toyota ก็ยังอยู่นะคะคันนี้นะ ดูสิ นะ Toyota Hilux Sport Rider โอ้โหชื่อเต็มคือยาวต้องกึดกำนะคะ นี่นะดูดิ เซ็นทรัลล็อกก็ใช้งานได้อยู่ เห็นไหมพร้อมใช้นะคะ นี่นะตัวนี้นะคะ นี่กดสวิตช์นะเปิดออกนะคะนี่นะนี่ ใช้งานได้นะคะนี่เห็นไหม ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะคันนี้พร้อมหาเจ้าของใหม่แล้วราคาแค่ 120,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเงินสดเนาะอยากได้รถไว้ไปใช้กับครอบครัวสักคันหนึ่งนะเจ้าเป็นตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ Toyota Hilux Sport Rider ค่ะคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะอยากเป็นเจ้าของแอดไลน์หามินก่อนได้ที่ @KHONCM หรือโทรหามินได้ที่เบอร์ 0634646041-2 ค่ะ